รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชม รายการพุทธปัญญาภิรมย์เช้าวันนี้ เรายังคงมีเรื่องราวชีวิตของคุณ CK เจิงมาฝากกันต่อนะคะ
ใช่แล้วค่ะ ตอนนี้คุณ CK เจิง CEO ของ Fastwork ได้รอทุกท่านอยู่แล้ว ในช่วงแรกของรายการธรรมาภิรมย์ค่ะ ช่วงธรรมาภิรมย์
เฮ้ยคนนี้คนรวย เขาก็เสี่ยงได้นี่เขาล้มอย่างมากก็ล้มฟูก เราไม่มีเงินเราจะไปเสี่ยงได้ยังไง เราเจ็บกว่าเยอะ มันย้อนแย้งนิดนึงนะ คุณลองจินตนาการคุณลองคิดตามผมนะ ถ้าคุณมีเงินเนี่ยจริงๆเนี่ย คุณไม่ต้องเสี่ยงก็ได้ คนที่มีเงินนะ ไม่ควรเสี่ยง คุณกระจายรายได้เขาคุณกระจายความเสี่ยง make sure ว่าทรัพย์ของเขาไม่หาย แต่พอคนคนหนึ่งสมมติเด็กรุ่นใหม่คนหนึ่งมีแค่แบบ100,000 บาทอยู่ในบัญชีเนี่ยแต่อยากจะ เป็นธุรกิจใหญ่โตยังไงก็ต้องเสี่ยงนะ ถ้าเราเป็นตัวเล็กตัวน้อยแล้วเราไม่มีเงินแล้วเราอยากที่จะมีเงินอ่ะ เราต้องตามหาความเสี่ยงนะอะไรที่มันยิ่งเสี่ยงเราต้องยิ่งทำนะ จริงๆนะครับทุกคนถ้าเราไม่เสี่ยง ผลไม่ตามมานะครับ ภาษาอังกฤษเขาเรียกว่า risk and reward ครับ ไม่ take risk ไม่มี reward นะอันนี้ผมไม่ได้เรียกทุกคนไปเรื่องการพนันนะครับ การพนันไม่ใช่นะ การพนันไม่นับว่าเป็นอะไรที่ดีนะครับแต่ผมหมายถึงว่า เราต้องลองทำอะไรสิ่งที่เขาไม่กล้าทำอะหน้าที่ของ SME ครับคือทำสิ่งที่ธุรกิจรายใหญ่ไม่กล้าทำถ้าเราทำตามธุรกิจรายใหญ่นะเราสู้เขาไม่ได้อยู่แล้ว จริงๆนะเราสู้เขาไม่ได้อยู่แล้ว แต่เราต้องกล้าทำอะไรที่เขาไม่กล้าทำเราเป็นตัวเล็กตัวน้อยเราต้องเสี่ยงมากกว่าเขา ถามว่าตอนนี้สุกี้ตี๋น้อยทำแรกๆเขาก็ไม่รู้หรอกว่าทำแล้วมันจะ work ไหมอ่ะ แค่จะไปรู้โหลองจินตนาการคุณเช่าพื้นที่แบบ เวิ้งเวิ้งนึงอ่ะ มืดๆอ่ะ ไม่มีใครเดินเลย ตอนเปิดก็คงกลัวแต่คุณต้องกล้าเสี่ยงว่ะ เพราะว่าฐานะเป็นตัวเล็กตัวน้อยไม่มีเงินทุนเนี่ยเรายิ่งต้องเสี่ยง จริงๆนะ มันไม่ใช่ว่าเฮ้ยรวยแล้วเสี่ยงล้มฟูกผม get นะแต่ถ้าคุณ อยากที่จะสำเร็จถ้าเด็กรุ่นใหม่คนนี้อยากที่จะสำเร็จแต่เขาไม่กล้าเสี่ยงวันนั้นมันจะไม่มีวันเกิดและคุณจะเหนื่อยด้วย คุณจะเหนื่อยเพราะว่าถ้าคุณทำเรื่อยๆแล้วคุณกลัวความเสี่ยงแล้วคุณทำเรื่อยๆแล้วมันจะไม่สำเร็จแล้วมันจะเหนื่อยมากๆสุดท้ายใน SME เราต้องทำในสิ่งที่ธุรกิจรายใหญ่ไม่กล้าเสี่ยงครับเราต้องตามความเสี่ยงให้ได้ครับ นะครับ ผมเกิดที่มาเก๊าแม่ผมคนไทยผมเป็นคนไทยนะมีบัตรประชาชนไทยผมเลือกตั้งได้นะครับ ผมเลือกตั้งได้ผมคนไทยนะครับแต่ว่าผมเกิดที่มาเก๊าพ่อผมเป็นคนมาเก๊า แล้วในช่วงเวลาปี199ประมาณ1996 1997เนี่ยมาเก๊ากำลังจะคืนจากเมื่อก่อนเป็นของโปรตุเกสเนาะ ของโปรตุเกสเป็นเจ้าของมาเก๊ากำลังคืนกลับไปที่จีน มาเก๊าตอนนั้นอะมาเฟียเยอะมาก มาเฟียมันจะมีสองขั้ว แล้วตอนนั้นแบบทุกคนยากจนมากมาเก๊าวันนี้ไม่ใช่เมื่อก่อนนะ เมื่อก่อนนี้ยากจนมากเมื่อก่อนคาสิโนมีแค่อันเดียวคือลิสโบอา มีแค่อันเดียว แล้วอายุ4 ขวบครับผมถูกลักพาตัวจับไป ซึ่งผมยังจำได้ว่ามันปกติผมจะมี uncle ผมคนหนึ่ง ก็คือเพื่อนพ่อแหละที่พาผมไปโรงเรียนทุกวันนะครับ ผมจำได้ว่าผมจูงมือเขา ไป ลานจอดรถ และผมก็มองข้างหลังนี้ผมจำได้ผมมองข้างหลังนี้ผมเห็นผู้ชาย3 คนครับมีอะไรคลุมหัวอยู่ วิ่งมาหาผม เขาก็ไป จับ uncle ผมแล้วก็ผูกมือเขาแล้วเขาก็อุ้มผมแล้วก็ขโมยรถแล้วก็ไป ผมยังจำได้ละเอียดอ่อนมากครับ จับผมครับเอาหมวกใส่ผมใส่หัวผมแล้วก็พาผมขึ้นรถผมก็อยู่หลังรถผมก็ตกใจเอ๊ะอะไรวะจะจำได้ว่าตอนนั้นคือ ตอนที่ผมเห็นว่าเขาจับ uncle อยู่ผมรู้สึกว่าจำได้ผมเดินไม่ได้ผมกลัวมากผมขยับไม่ได้แต่ผมไม่ร้องไห้นะผมกลัวมาก แล้วก็ สลับรถกลางทางเปลี่ยนรถกลางทาง นี่ผมจำละเอียดเหมือนกันนะคือความทรงจำอันแรกของผมยังไง แล้วก็หลังจากนั้นก็คือพาผมขึ้นไปอพาร์ตเมนต์อันหนึ่งอพาร์ตเมนต์ที่ไม่มีอะไรเลยมันเหมือนแบบมีเสื้อผ้าแขวนเยอะๆไม่มีโซฟาไม่มีอะไรเลยผมก็นั่งพื้น หลังจากนั้นเขาก็โทรหาพ่อผม โทรหาพ่อผมบอกว่า อยู่บอกพ่อด้วยนะว่า อย่าบอกตำรวจอย่าเรียกตำรวจไม่นั้นผมจะสับคุณเป็นชิ้นๆเลย ผมก็เลยตามสคริปต์ครับพ่อครับ อย่าบอกตำรวจนะ เขาจะสับผมเป็นชิ้นๆเลยครับ ซึ่งผมก็พูดอย่างนี้หลายครั้ง คือ อันนี้ขอย้อนเวลามาหลังนิดนึงนะ คือ ตอนนั้นผมก็ไม่ได้คือหลังพูดเสร็จปั๊บเขาก็คุยกับคนร้ายแล้วผมโตมาแล้วผมก็ถามพ่อว่าแบบเฮ้ยพ่อ โตแล้ว ขอเล่าละเอียดอ่อนให้ผมฟังหน่อยได้ไหม ตอนนั้นเนี่ยในมือถือคุยอะไรกัน พ่อผมก็ถามว่า อยากรู้จริงๆเหรอ อ้าวทำไมอ่ะอยากรู้ดิเรื่องผม รู้แล้วอยากโกรธนะเอ้า เกี่ยวอะไรอะโกรธวะนี่คือเรื่องจริงนะเรื่องจริงๆนะ คือตอนนั้นอ่ะ ผมคือเหมือนเด็กคนที่แบบ60กว่าที่หายไป คือเด็กตอนนั้นหายทุกสัปดาห์เลยคือแบบคนชอบเมื่อก่อนเมืองจีนจับเด็กแล้วเอาเด็กไปมันมีหลายแบบเนาะจับเด็กไป ฟังดูมันแย่นิดนึงแต่ว่าถ้าคุณไปเมืองจีนคุณจะเห็นเด็กแบบไม่มีแขนไม่มีขาอย่างเงี้ยครับ เขาจับเด็กแล้วเขาตัดแขนตัดขาแล้วเขาวางข้างถนนแล้วเขาเพื่อที่ไปใช่ใช่ใช่ซึ่งตอนนั้นมันตอนนี้ก็ยังเป็นอยู่นะแต่ตอนนั้นหนักมากๆซึ่งผมเป็นคนที่แบบ60กว่าที่หายไป แล้วก็ ตอนนี้เขาขอค่าไถ่อ่ะมันก็เป็นตัวเลขที่พ่อผมจ่ายไม่ไหวพ่อผมไม่ได้มีเงินในขณะนั้น พ่อผมต่อรองโหดมาก พ่อผมบอกว่าถ้าคุณจะเอาเงินก้อนนี้ผมออกใหม่ก็ได้แล้วพ่อผมวางสาย ก็คือคนร้ายบอกว่าผมเอาสมมุตินะครับเอา1 ล้านบาท ไม่มีเว้ย วางสายออกใหม่ก็ได้วางสายพ่อผมวางสาย3รอบ สมมตินะผมจำตัวเลขไม่ได้3 ล้าน3 ล้านผมออกใหม่ก็ได้ตืด โทรมา2 ล้านก็ได้2 ล้านแพงไปตืด ผมก็ ตอนผมรู้ผมก็รู้สึกว่าแบบ นี่ผมต้องขอบคุณโจรใช่ไหม ที่ยังอุตส่าห์โทรกลับมาหาพ่อ แต่สุดท้ายก็คือ เรื่องราวมันคือผมจำได้คือผมจำได้แหละว่าคร่าวๆมันจบยังไงก็คือ มันก็คุยกับพ่อคือมันเกิน24ชั่วโมงไปแล้วแล้วเขาก็เอาผมไปเหมือนแบบขึ้นเขาอันนึงมันมีเขาอันนึงที่มาเก๊าแหละ แล้วเขาก็บอกว่านั่งเก้าอี้นี้เดี๋ยวผมจะไปเจอพ่ออยู่อะไรว่ากันไป พ่อผมตามหลักแล้วต้องเอาเงินเนี่ยวางในถังขยะ แต่ว่าผมก็เด็กแหละแต่ผมก็รู้สถานการณ์ ผมเห็นว่าเขาเดินไปปั๊บผมวิ่งขวาเลย ผมก็ไม่รู้นะสัญชาตญาณมั้ง ผมก็วิ่งขวาเลยแล้วผมก็เห็นรถคันนึงนะ ที่อารมณ์แบบเหมือนกับผู้หญิงผู้ชายเขาจีบกันตอนกลางคืน นะครับจีบจริงๆจีบกันตอนกลางคืนแล้วผมจำหน้าผมวิ่งไปแล้วผมก็น็อกประตูเขาน็อกกระจกเขา แล้วเขาก็งงว่าทำไมเด็กคนนึงมันน็อกกระจกวะแล้วผมจำได้เลยผมพูดที่อยู่บ้านผมให้เขาฟัง บ้านผมอยู่ ผมตอนที่ผมจำไม่ได้ตอนนั้นผมจำได้ แล้ว แต่ตอนนั้นข้อดีคือว่าตอนนั้นอะ ผู้หญิงผู้ชายเขาก็งงอะไรวะเด็กคนนี้อะไรวะแต่ผมก็ไม่สนอะผมก็เข้ารถเลย แต่ผมเห็นคนร้ายกำลังวิ่งมาอยู่แต่ตอนนั้นจริงๆตำรวจเขาล้อมแล้วก็เลยรอดไป ก็เลยจับคนร้ายได้แล้วก็ตอนนั้นว่าผมขึ้นหน้าข่าวทุกวันอะนะครับ ข้อดีคืออะไรรู้ไหมครับข้อดีคือว่า โรงเรียนไม่ต้องให้ผมไปเรียนเลยผมได้ A หมดทุกอย่าง พ่อแม่ซื้อทุกอย่างให้ผมปีหนึ่งพ่อแม่โอ้ยรักผมอยากได้ของขวัญใช่ไหมลูกอยากได้ปิกาจูใช่ไหมลูกลูกเอาเลยเอาเลยเอาเลย ดีมากเลยเป็นปีที่พ่อแม่โคตรตามใจเลยผม happy มากเลยนะจริงๆผมก็แอบบอกพ่อแม่ว่าถ้าถูกจับอีกรอบนึงแล้วเป็นอย่างนี้ก็อาจจะคุ้มก็ได้ พ่อแม่ผมแตกแยกตั้งแต่อายุผมเด็กมากใช่ไหมครับผมก็ไปที่อเมริกาผมบอกว่าผมโชคดีผมได้ไปอเมริกาเนาะผมว่ามันผมไม่ได้บอกว่าผมโชคร้ายแต่ว่าแค่อยากจะบอกว่ามันไม่ได้แบบ มันไม่ได้สวยหรูเหมือนคนอื่นที่ไปอเมริกาเนาะผมไม่ได้ไปนิวยอร์ก ผมไม่ได้ไปแคลิฟอร์เนีย ผมไม่ได้ไปบอสตันพ่อก็บอกผมว่า ลูก3 เดือนอยู่ไปอเมริกานะ ครับพ่อแล้วก็ขับพ่อเพราะพ่อผมดุมากไม่กล้าเถียงทุกอย่างต้องขับพ่ออย่างเดียว พอผม ก็คือตอนนั้นต้องหาโรงเรียนที่สามารถรับผมได้เลย โรงเรียนดีๆครับต้องสมัครนะครับ ต้องสัมภาษณ์ อาจจะผมยังไม่เคยเห็นรูปโรงเรียนเลย มีแค่โรงเรียนเดียวที่รับผมครับคือ Bishop Kelly ที่โบซีไอดาโฮไอดาโฮคือเมืองตรงกลางนะครับเมืองเกษตรกรหลักที่ปิดไฟตอนทุ่มหนึ่งที่อเมริกาครับ ผมก็ไปตรงนั้นแหละครับ ก็อันนี้ก็จุดเริ่มต้นของทุกอย่าง หลังจากนั้นเขาก็โยนน้องสาวผมมาหลังที่ผมไป แล้วตั้งแต่เด็กจนโตครับผมว่ามันมีข้อดีอย่างหนึ่งคือมันทำให้ผมเข้าใจว่าแบบ ผมต้องดูแลตัวเองมากๆแล้วไม่มีข้อดีเลยในการคิดว่าตัวเองเป็น ในการสงสารตัวเอง ไม่เคยสักครั้งหนึ่งในชีวิตที่ผมรู้สึกว่าผมต้องมาสงสารตัวเองนะ ผมว่าสงสารตัวเองไม่ประโยชน์อะ ผมรู้สึกว่าตอนนั้นสงสารตัวเอง ก็ไม่มีกะเพรากินพรุ่งนี้อยู่ดี ผมก็เลยต้องมาขี่จักรยานชั่วโมงครึ่งเข้ามาในเมืองเพื่อกินกะเพราและขี่จักรยานกลับมา ก็เลยผมเข้าใจตั้งแต่เด็กว่าถ้าผมอยากได้อะไรอ่ะ ผมต้องหามัน สงสารตัวเองร้องไห้ไม่มีประโยชน์ผมก็เลยกลายเป็นคนที่ไม่ร้องไห้เลย ผมเข้าใจว่าร้องไห้ไม่มีประโยชน์ โอเคบางคนอาจจะรู้สึกว่ามันผ่อนคลายอารมณ์อะไรว่ากันไปนะแต่ผมร้องไห้แล้วมันไม่ดีขึ้น ก็เลยตั้งแต่เด็กจนโตผมเป็นคนที่ไม่ร้องไห้เลย แล้ว ก็ไม่สงสารตัวเองด้วยแต่ตอนนั้นผมแค่รู้ว่าโอเคถ้าผมอยู่ที่โบซีไอดาโฮแต่ผมตอนนั้นผมยังอายุ13แต่ผมต้องเริ่มคิดเรื่องมหาลัยเลย เพราะว่ามหาลัยที่ดีอ่ะจะหานักเรียนจากบาง high school เท่านั้นถ้าผมอยู่ high school นี้ไม่รอดแน่ๆผมก็เลยสมัครโรงเรียนเองครับ สมัครเอง แต่มันก็ต้องทำครับไม่นั้นสงสารตัวเองไม่ประโยชน์นะครับ ผมต้องทำบางสิ่งบางอย่างเพื่อเอาให้ตัวเองออกไปข้างนอกให้ได้แล้วผมก็ได้ลงก็เลยอยู่โบซีไอดาโฮแค่1 เดือนหลังจากนั้นผมก็บินไปที่เมริแลนด์เพราะผมก็บอกพ่อแม่ผมสมัครตรงนี้เสร็จแล้ว ได้ทุกอย่างแล้วหา host ให้ตัวเองด้วย แล้วก็บินไปที่เมริแลนด์หลังจากนั้นตอนที่ผมอยู่ high school ผมก็ต้องคิดเรื่องมหาลัยแล้ว ว่าเอ้ยผมต้องคิดเรื่องการทำงานด้วยเพราะอย่าลืมนะครับตลอดเวลาที่ผม อยู่ที่อเมริกาผมต้องคิดล่วงหน้ามากๆเพราะว่าไม่มีคนคิดล่วงหน้าให้กับผม ไปไหนนะครับผมก็เลยโอเคผมต้องหางานที่อเมริกานะก็แปลว่าผมคงไม่สามารถเรียนแบบ anthropology sociology gender study communication art อย่างเงี้ยผมคงทำไม่ได้อะ ผมต้องหาอะไรผมต้องสมัครงานที่มันสร้างอาชีพผมจริงๆเรียนหมอก็นานเกินไปเรียนทนายก็นานเกินไป ก็เลยเรียนบัญชี ผมเรียนบัญชีไม่ได้เป็นเพราะผมชอบนะ จริงๆนะไม่มีใครหรอกชอบบัญชี แต่ผมเรียนบัญชีเพราะมันจำเป็นครับ เพราะมันเป็นวิธีเดียวในการหางานที่อเมริกาสำหรับคนต่างชาติแล้วกันเนาะ ถ้าอยู่คือธุรกิจต่างประเทศอย่างเงี้ย ถ้าคุณจะรับคนต่างชาติคนหนึ่งคนนี้ต้องมีความสามารถมากๆครับ และผมก็ต้องคิดว่าโอเคผมต้องเป็นนักบัญชีแบบไหนวะถึงสามารถที่จะหางานได้ชัวร์ๆเพราะผมไม่มีบ้านให้กลับ ก็เลยเป็นเหตุผลที่ผมเป็น CPA ก็เลยผมรู้ว่าโอเคถ้าผมเป็น CPA ผมจะหางานได้แน่ๆอย่างน้อยไม่แน่ๆอย่างน้อยแบบ 80-70% อ่ะ ก็เลยมุ่งไปสู่ทางนี้ครับไม่ได้เป็นเพราะผมชอบหรอกครับ ไม่มีใครหรอกชอบบัญชี come on แต่แค่ ก็เลยเป็นตั้งแต่เด็กจนโตครับผมต้องเป็นคนที่คิดล่วงหน้ามากๆไม่สามารถที่จะแบบ เฮ้ย เดี๋ยวค่อยคิดเดี๋ยวค่อยคิดเดี๋ยวค่อยคิดไม่ได้ครับเพราะว่าไม่มีใครคิดให้ผมเลย ก็เลย จริงหลายๆอย่างที่ผมทำมาก็เลยแปลเป็นผมทุกวันนี้ใช่ไหมครับหลายๆคนผมถามว่าผมเคยทำคอนเทนต์นะ ที่สยามฝั่งร้อนผมบอกว่าทายอายุผมอายุเท่าไหร่ บางคนตอบ40เซ็งมากเลย คือ ผมบอกว่าทำไมหรอ40บอกว่าพี่แบบความคิดพี่แบบโอเคมากนะ ผมเก็ตแต่ว่า คือผมถามว่าหน้าผม เหมือนอายุเท่าไหร่อย่างเงี้ย คือมันก็เลยกลายเป็นว่าจริงๆตอนนี้ผมมีแต่เพื่อนที่อายุเยอะมากๆเพื่อนผมส่วนใหญ่นะครับอายุ40กว่า30ปลายๆนะครับ50ผมชอบอยู่กับคนจริงๆนะอันนี้ไม่ได้พูดอวยเลย ผมชอบอยู่กับพ่อแม่มากๆผมชอบอยู่กับคนที่อายุ สูงกว่าผมผมชอบอยู่กับอายุ50 40กว่า60ด้วย หนึ่งในเพื่อนที่ผมคุยด้วยเยอะที่สุดนะคือคนที่อายุ62เขาทำเกษตรกรและผมคุยเขาเรื่องเกษตรกรเยอะมาก มันอาจจะเป็นเพราะ2อย่างแหละหนึ่งคือหนึ่งโอเคอาจจะความคิดของผมอาจจะรู้สึกผมอยากจะซึมซับบางสิ่งบางอย่างแหละ คุยกับเด็กรุ่นใหม่ผมก็ต้องเป็นคนตอบ ผมอยากเป็นคนถามบ้าง ใช่ไหมครับถ้าคุณเป็นคนตอบอย่างเดียวในโต๊ะอาหารนะคุณไม่กำไรเลย คุณไม่ได้อะไรเลย ไอ้นั่นน่ะกำไร ผมอะขาดทุนผมพูดอย่างเดียวเลยเจ็บคอด้วย แล้วสองคือผมอาจจะรู้สึกว่า เหมือน อาจจะแล้วกันนะอาจจะ เหมือนจะอยากได้ figure แบบคุณพ่อคุณแม่สักคนหนึ่งอะไรเงี้ยที่ได้คุยด้วยก็ตอนเหตุผลนี้ดีมากเลยตอนที่ผมเจอคุณตันเงี้ยผมฟังเขาผมเพลินมากเลย ตอบเสร็จผมก็ถามเขาใหม่ตอบเสร็จผมก็ถามเขาใหม่ คือผมจริงๆผมชอบเป็นคนที่ฟังมากๆครับผมว่าผมอยู่ในสังคมอเมริกาด้วยแหละใช่ไหมนั่นคือหนึ่งสองคือผมต้องเชื่อผมมูแค่อย่างหนึ่งคือความสามารถของตัวเอง จริงๆนะผมว่าสังคมอเมริกามันสอนอย่างหนึ่งนะ วัดทุกอย่างวัดด้วยความสามารถจริงๆแล้วอันเนี้ยเป็นสิ่งที่ผมอยากจะนำพามาประเทศไทย ประเทศไทยเนี่ย ห้องเรียนของประเทศไทยกับห้องเรียนของอเมริกาแตกต่างกันมากนะ ห้องเรียนของไทยเนี่ยยกเป็นตัวอย่าง เราจะให้ค่ากับแบบ เขามีอะไรเราไม่มีอะไรมากๆเลยนะยกตัวอย่างกล่องดินสอ โอ้โหบ้านเรารักกล่องดินสอมากแบบเปิดมาหลายชั้นปั๊บปั๊บปั๊บตรงนี้มีกระจกตรงนี้เหลาได้ตรงนี้ขึ้นมาตรงนี้แบบส่องได้ เรากล่องดินสอนี่คือโหดมากบ้านเราเนี่ยอวดกล่องดินสอกัน แต่ผมแค่รู้สึกว่าในอเมริกาเขาค่อนข้างให้ค่ากับแบบความสามารถมากๆอ่ะ ใน เอาว่าประเทศไทยหลายๆครั้งเขาแบบ เขาให้ค่ากับแบบเอ้ยนั่งรถอะไรมาโรงเรียนวะ ขับรถอะไรมาโอ้ยขับรถ BM เลยว่ะนั่งรถ BM มาเลยว่ะคือมันให้ค่าเหมือนกับตัดสินเพื่อนด้วยวัตถุมากๆครับผมจริงๆแล้วผมไม่เคยสักผมอาจจะโชคดีด้วยนะครับตอนนี้ผมอยู่อเมริกาแบบ ไม่เคยต้องมารู้เลยว่าแบบบ้านเขารวยไม่รวยอ่ะ ไม่เคยต้องรู้เลยว่านามสกุลคืออะไรอ่ะบ้านเราอ่ะแค่เรื่องโอ้ยอันนี้นามสกุลนี้นะอเมริกา โอ้ the last name ไม่มีใครรู้ นามสกุลหลากหลายมากเดวิดเดวิดแอนเดอร์คริสเตียนโรเบิร์ตสันแบบโอ้โหแบบไม่ต้อง know นามสกุลคืออะไรวะ แต่บ้านเราเราแคร์เรื่องอะไรที่มันเป็น อย่างอื่นมากๆอ่ะที่บางทีผมรู้สึกว่าอาจจะไม่ healthy เท่าไหร่นะแต่อเมริกาเขาวัดด้วยความสามารถล้วนๆเลย ถ้าคุณอยากได้ respect you earn it earn it หมายถึง you ต้องชนะ respect ของคนอื่นนะ แต่ respect ในไทยอ่ะบางครั้งมันไม่ใช่ earn อ่ะ มันคือ borrow หรือมีเลย borrow คืออะไรคือยืม ยืมว่า พ่อผมทำอันนี้นะ ผมมีอันนี้นะยืม ความยืมวัตถุยืมบางสิ่งบางอย่างเพื่อสร้างความน่าเชื่อถือให้ตัวเอง นี่คือหนึ่ง สอง อาจจะเป็น บ้านเรานะจะเป็นว่า จะมีคำสอนอย่างหนึ่งครับ ผู้ใหญ่พูดอยู่เด็กอย่าพูดขอโทษผู้ใหญ่ทุกคนนะครับแต่ผมมันจะมีคำสอนนี้นะครับแต่อเมริกาไม่มีคำสอนนี้นะ เป็นเพราะว่า บ้านเราเนี่ย จะมีสิ่งที่เราบอกว่าถ้าคุณเป็นผู้ใหญ่ปั๊บ จากคนที่ต้องตั้งในคำถามกลายเป็นคนที่ต้องมีแต่คำตอบแปลกไหมครับ มนุษย์เราอะ เรียนรู้ต่อเมื่อเราถามคำถามนะ ผมยกเป็นตัวอย่าง เด็กตัวน้อยๆคนหนึ่งเพิ่งคลอด เกิดมายังไม่เข้าใจเลยเกี่ยวกับโลกเลยโลกเราซับซ้อนนะ มีภาษามีวัฒนธรรมมีชื่อหลายๆบุคคลมีสถานที่ มีหลายๆอย่าง โลกเราซับซ้อนมากนะลองจินตนาการคนที่แบบไม่ลืมตาครั้งแรกอะโหโลกเราซับซ้อนโลกซับซ้อนมากเลย แต่เด็กคนเล็กๆตัวน้อยๆคนหนึ่งอะ ภายใน 4-5 ปีอะ เข้ากับสังคมได้ละ เร็วนะ ทำไมรู้ไหมครับ เพราะเขากล้าถามแล้วเขากล้าลอง เขาไม่กลัวเจ็บเขาไม่กลัวเขาก็ลองดูดิก็กินดูเอ้ยขมไม่เอาเอ้ยเปรี้ยวไม่เอา เขาไม่รู้อะไรคำถามโง่เขาก็ถามไปทั่วแม่อันนี้ทำได้ไหมอันนี้กินได้ไหมแม่อันนี้ทำได้ไหมอันนี้ทำได้ไหม5 ปีครับเข้าใจโลกเลย แต่สิ่งที่มันเปลี่ยนแต่สิ่งที่มันแปลกครับ ทำไมมนุษย์เราถึงเรารู้สึกว่าเราหยุดเรียนรู้ล่ะ เพราะสังคมมันทำให้เราจากคนที่ต้องตั้งในคำถามกลายเป็นคนที่ต้องมีคำตอบสิ่งเรียกว่าผู้ใหญ่ครับ ผู้ใหญ่เนี่ย คือเราโตแล้ว ไม่กล้าตั้งคำถาม กลายเป็นบุคคลที่ต้องมีแต่คำตอบ พอเราถามคำถามปั๊บเรารู้สึกว่าเราดูโง่ ซึ่งสิ่งเหล่านี้มันคือสิ่งที่สร้างในสังคมนะครับ แต่ผมอยากจะบอกคุณอย่างหนึ่งถ้าคุณไม่ตั้งคำถามเลยคุณไม่สามารถเรียนรู้ได้เลยนะ เพราะคนที่เรียนรู้คนที่ตั้งคำถามจริงๆครับเฮ้ยอันนี้ทำไมวะอันนั้นทำไมวะถ้าคุณอยากรู้อยากเห็นตลอดเวลาคุณจะเรียนรู้อะไรเยอะมากๆเลย ก็เลยอยากให้เราตั้งคำถามเยอะๆครับ มีคำตอบน้อยลงจริงๆนะผมเองผมต้องตั้งคำถามตลอดเวลา ไม่นั้นผมคงไม่มีคำตอบหลายๆอันหรอกครับ
เชื่อว่าจะเป็นเรื่องราวที่สร้างแรงบันดาลใจให้แก่ทุกท่านกันได้นะคะ และช่วงหน้าพี่เป็นหนึ่งจะมีอะไรมาฝากรอติดตามได้เลยค่ะ
ช่วงธรรมาภิวัฒน์ ธรรมาภิวัฒน์วันนี้ท่านเจ้าอาวาสวัดสระสี่มุมจังหวัดนครปฐมมีหัวข้อธรรมเตือนใจว่าทำอย่างไรได้อย่างนั้นมาฝากเราไปติดตามรับชมพร้อมๆกันเลยนะคะ
ก็ขอเจริญพรญาติโยมสาธุชนทุกท่าน วันนี้ก็ถือว่ามีโอกาสดีที่จะได้มานำหลักธรรมะ ที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ได้ทรงตรัสไว้ ใน หลักธรรมที่พระองค์ทรงตรัสไว้นี้ จะได้นำมาในหัวข้อสุดท้ายซึ่งหลักธรรมในหัวข้อนี้เรียกว่าอภินหปัจเจเวกขณะ นั่นก็คือสิ่งที่ควรพิจารณา เนืองๆหรือว่าเป็นประจำ จะก่อให้เกิด ความสุขความเจริญ หรือว่า รู้เท่าทันสัจธรรมความเป็นจริงที่เกิดขึ้น ในการดำเนินชีวิต นั่นก็คือในข้อที่5ของอภินหปัจเจเวกขณะ ก็คือยังกัมมังกริสามิ กัลยาณังวาปาปะกังวาตัสสะทายาโทภวิสามิ ซึ่งหมายถึงว่า บุคคลทำกรรมใดไว้ จะดีก็ตามจะชั่วก็ตาม จะต้องเป็นผู้รับผลของกรรมนั้น กรรมนั้นหมายถึงการกระทำ จะเป็นการกระทำทาง กาย หรือการกระทำทางวาจา หรือการกระทำทางใจคือการนึกคิดก็ตาม แล้วก็จะประกอบด้วยเจตนาก็คือความตั้งใจ ก็จึงจะเรียกว่าเป็นกรรม และจะมีผลของกรรม ตลอดถึงบุคคลที่ทำกรรมก็ได้รับผลของกรรมนั้น ดังที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ได้ทรงตรัสไว้ว่าเจตนาหังภิกขเวกัมมังวัฏามิ ก็คือ ดูก่อนภิกษุทั้งหลายเรากล่าวว่า เจตนาคือการตั้งใจเป็นตัวกรรม กรรมนั้น เป็นคำกลางๆยังไม่แยกแยะออกไปว่าเป็นกรรมดีกรรมชั่วหรือเป็นบุญหรือบาปก็ต่อเมื่อมีคำนำหน้าเป็น ศัพท์ที่ระบุชี้ชัด ว่าเป็นบุญหรือเป็นบาปเช่น บุญกรรม ก็เรียกว่ากรรมนั้นเป็นบุญเป็นฝ่ายดี หรือบาปกรรมก็เรียกว่ากรรมนั้นเป็นบาปคือฝ่ายไม่ดี บางครั้งก็ใช้ว่ากุศลกรรม บางครั้งก็ใช้ว่าอกุศลกรรม ขึ้นอยู่กับการพบเจอหรือการใช้ศัพท์แต่ทั้งหมดทั้งมวล ก็เป็นกรรม ฝ่ายบาป แล้วก็ฝ่ายบุญนั่นเอง กรรมทั้งสองประเภทนี้ ไม่ว่าบุคคล จะทำต่อหน้าหรือลับหลัง จะทำในที่แจ้งหรือที่ลับ ก็ย่อมก่อให้เกิด ผลของกรรมนั้นอย่างแน่นอน เหมือนกับยาบำรุง เราไปแอบดื่มแอบกินมันก็มีหน้าที่บำรุงร่างกาย ส่วนยาพิษ จะแอบดื่มแอบกินที่ไหน ก็เป็นผลร้ายต่อร่างกาย เพราะฉะนั้นเมื่อทำกรรมใดไว้ ก็จะได้รับผลของกรรมนั้นตามสัจธรรมดังนั้นจึงควรเลือกทำแต่กรรมดีซึ่งเรียกว่าบุญกรรมจะ ส่งเสริมให้เราได้ประสบความสุขความเจริญในการดำเนินชีวิตขอเจริญพร
หวังเป็นอย่างยิ่งว่าทุกสาระที่เรานำมาฝากกันในวันนี้จะช่วยให้ทุกท่านเบิกบานกับการใช้ชีวิตมากขึ้นนะคะ
สำหรับวันนี้ได้เวลาที่พี่เป็นหนึ่งและน้องโบกนิ้งต้องขอลา เราจะกลับมาพบกันใหม่ในเช้าวันเสาร์อาทิตย์หน้านะคะ ขอบพระคุณและสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ